ตอนที่59เข้ามาสิ เธอเลือกตำแหน่งที่ต้องการ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเขาเอาโต๊ะมาวาง มันก็ดีอยู่หรอก แต่ฉันกับนายใช้ห้องทำงานร่วมกัน กลัวว่าการนินทาของเพื่อนร่วมงานจะไม่มีที่สิ้นสุดนะสิ เมื่อกี้พวกเขาก็พูดกันตลอดทาง เรื่องนี้เธอไม่จำเป็นต้องสนใจ ในฐานะคุณหนูรองของตระกูลซู่ ไม่ว่าเธอจะทำงานที่ไหน เธอก็จะตกเป็นหัวข้อสนทนาของเพื่อนร่วมงานทั้งนั้น อืม ก็จริง และเทียงเจ๋อก็เป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ เขาต้องการให้เธอเข้าร่วมในแผนการออกแบบดังนั้นเขาจึงเลือกมาสักสองสามโครงการให้เธอลองดูก่อน แต่ในฐานะคนของตระกูลซู่ เธอต้องคุ้นเคยกับโครงสร้างและขั้นตอนการดำเนินงานของบริษัทด้วย มานั่งข้างๆฉัน เวลาทำงานฉันจะได้สอนเธอได้สะดวก เอาล่ะ หาที่นั่งได้ตามสบาย ได้ เฮ้ย ใครให้เธอนั่งตามใจขนาดนี้ นายไม่ใช่เหรอ ลงมา เยจ๋อ 3 วันไม่โดนตีก็ซนจนไปรึกกระเบื้องหลังคา อ่ะพี่อี้ พี่อี้ ฉันล้อเล่น ล้อเล่นในเวลาทำงาน วันนี้ฉันต้องสั่งสอนบทเรียนให้เธอให้ได้ ฉันผิดไปแล้ว ฉันผิดไปแล้ว เสื้อยับแล้ว ฉันแค่เห็นว่าบรรยากาศมันจริงจังเกินไป ก็เลยอยากล้อนายเล่นเท่านั้น ปล่อยฉันได้แล้ว บอส เอาโต๊ะมาส่งแล้ว รอก่อน ผมเข้าไปแล้วนะ จะให้ผมเอาไว้ตรงไหน นายออกมาทำไม โรคเก่าของฉัน โรคหัวใจกำเริบอีกแล้ว ฉันไม่เคยได้ยินนายพูดถึงเรื่องโรคนี้มาก่อนเลย โต๊ะของอยู่ตรงหน้าประตูก็ไม่ได้ แบกเข้าไปก่อนดีไหม ไม่ได้ รอให้ฉันหายใจดีๆก่อน หัวใจของฉันที่นายกุมอยู่คือทางขวางนะเว้ย เฮ้ย ขอบใจนะ คุณหนูเชียวๆ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ส่งถึงตรงนี้ก็พอ ฉันยกไปวางเองได้ ฮะ สบาย คุณอย่าฝืนเลย ให้พวกเรา ไม่ต้องเป็นห่วง พูดให้เข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันแข็งแรงมาก อืม วางไว้ตรงนี้ได้ไหม ตามใจ อยู่ในบริษัท เธอไม่ใส่ใจกับภาพลักษณ์ของตัวเองเลยเหรอ อะไรนะ ช่างเถอะ ถึงแกล้งทำก็ทำได้ไม่นานอยู่ดี เมื่อกี้ฉันทำเกินไป แต่เธออย่าล้อเล่นแบบนี้อีก ในบริษัทมีคนเยอะ พูดเยอะ ถ้าไม่ระวังให้ดี ข่าวลือจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โชคดีที่เมื่อกี้เป็นเจินเจ๋อ ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เขากับโจวเฟย ผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก ผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก นายกังวลว่าพ่อหรือพี่จะได้ยินข่าวลือพวกนี้งั้นเหรอ ตัวสั่น เธอรู้อยู่แล้วจะมาถามฉันทำไม ถ้าเป็นพ่อฉันรู้อยู่แล้ว คงกังวลว่าถ้าพี่มาอยู่กับฉันแล้วจะมีโอกาสมาแบ่งทรัพย์สมบัติของตระกูลซู่ไปละมั้ง แต่พี่ล่ะ เธอรู้ เขาสนใจเหตุผลในความสัมพันธ์ของพวกเราไหม ตอนที่60เหตุผลที่เทียนเจ๋อไม่อยากให้เราใกล้กันเกินไปก็เหมือนกับพ่อของเธอ ไม่มีคำอธิบายอื่นนอกจากนี้ แต่เธอกำลังสงสัยอะไร ไม่ถึงกับเรียกว่าสงสัยหรอก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันมักจะรู้สึกแปลกๆ วันสอบเต้นฉันได้ยินนายกับพี่คุยกัน ทั้งๆที่นายก็รู้ว่าช่างกวางย่างเป็นคนมอบค้อนให้ฉัน สินค้าตัวอย่าง ฉันจำได้ว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปชิ้นแรกในงานแถลงข่าว TI31 ตามธรรมเนียมของสถาบันช่างกวาง ช่างกวางย่างไม่สนใจธรรมเนียมอะไรพวกนี้หรอก เขาแค่เอาไปทำเป็นสินค้าตัวอย่างเท่านั้น แต่นายกลับบอกพี่ว่ามันเป็นตัวอย่างสินค้าจากสถาบันวิจัยช่างกวาง แล้วฉันก็กลับมาทำความเข้าใจ ถึงไม่รู้ว่ามันเป็นธรรมเนียมการให้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปชิ้นแรกแก่คนรักของสถาบันช่างกวาง ถ้ารู้เร็วกว่านี้ฉันคงไม่รับมัน ดังนั้นที่นายเตือนฉันก่อนหน้านี้เพราะกลัวว่าพี่จะเข้าใจฉันกับช่างกวางย่างผิดงั้นเหรอ นายดูกังวลกับความคิดของพี่ที่มีต่อความรู้สึกของฉันมาก ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่า เฉียวเฉียว ฉันอยากถามเธอพอดี ทำไมตอนนั้นถึงพูดตามน้ำกับฉัน ในเมื่อเธอรู้ว่ามันเป็นของที่ช่างกวนย่างมอบให้เธอ ทำไมถึงช่วยฉันปกปิด ฉันไม่น่าจะเคยบอกอะไรเธอ ถ้าพูดถึงคำใบ้ ก็คือสองประโยคที่คลุมเครือของนาย ถ้าจะคบกับช่างกวางย่างก็ควรไปถามพี่ก่อน กับต้องปฏิบัติตามกฎของตระกูลซู่ เมื่อนำสองประโยคนั้นมาเชื่อมกันก็หมายความว่า ความต้องการพี่ชายก็คือกฎของตระกูลซู่ใช่ไหม เมื่อนึกว่าพี่ชายเป็นเจ้าของบ้านคนต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ แล้วทำไมนายถึงไม่บอกฉันตรงๆล่ะ เธอคาดการณ์ได้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง สาเหตุที่ฉันไม่พูดมันออกไปก็เพราะฉันไม่อยากทำให้เธอมีอคติและรบกวนความคิดของเธอก่อน ฉันอยากให้เธอได้สัมผัสกับชีวิตของตระกูลซู่อย่างเต็มที่ แล้วค่อยตัดสินใจด้วยตนเอง ในเมื่อตอนนี้เธอได้เริ่มสัมผัสธุรกิจกอริเวอร์แล้ว มีบางอย่างที่เธอควรจะรู้ อย่างแรก ผู้กุมอำนาจคนปัจจุบันของตระกูลซู่ถ้าพูดอย่างจริงจังก็มีแค่เทียงเจ๋อคนเดียวเท่านั้น ฉันเป็นลูกบุญธรรมไม่ต้องพูดถึง กอริเวอร์พ่อมีอิทธิพลน้อยมาก พ่อทั้งอายุเยอะและเคลื่อนไหวไม่สะดวก ความสามารถในการวางแผนและตัดสินใจของเขาลดลงอย่างมาก เขาไม่เต็มใจที่จะสละอำนาจและความปรารถนาในการควบคุมของเขาก็มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นมีความคิดปกติทางจิตน้อยๆ เข้าใจอย่างลึกซึ้ง มีครั้งหนึ่งที่การตัดสินใจที่หยิ่งผยองของพ่อทำให้กอริเวอร์เกือบจะล่มสลาย เทียงเจ๋อจึงตัดสินใจให้เขาเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่พ่อลูกตระกูลซู่จะมาแย่งชิงอำนาจกันอย่างเปิดเผยไม่ได้ อย่างแรกมันจะลดความประทับใจของคู่ค้าที่มีต่อกอริเวอร์ และอย่างที่สองมันจะทำให้คู่แข่งสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ได้ง่าย ดังนั้นเทียงเจ๋อจึงไม่ได้ต่อต้านพ่อให้เห็น แต่กลับจัดการทุกอย่างอย่างลับๆ ดังนั้นทั้งพ่อและคนภายนอกก็ยังคงเชื่อว่าพ่อเป็นผู้กุมอำนาจของตระกูลซู่ เพราะฉะนั้นพ่อเลยไม่ได้คิดถึงเทียงเจ๋อ เขาหวาดกลัวแค่ฉันที่ดูแลกอริเวอร์แค่โฉมภายนอกเท่านั้น เพราะนายก็เป็นแพะรับบาปให้พี่งั้นเหรอ เธอคิดผิดไปเล็กน้อย บนกระดานหมากรุกของตระกูลซู่ มีแค่พ่อและเทียงเจ๋อเท่านั้นที่เผชิญหน้ากันอย่างแท้จริง ฉันไม่มีสิทธิ์รับมรดกแค่เลือกที่จะอยู่ข้างเทียงเจ๋อ เมื่อพูดถึงการแบ่งพรรคแบ่งพวก เธอเข้าใจมากขึ้นหรือยัง แบ่งพรรคแบ่งพวก พ่อและคนภายนอกคิดว่ากอริเวอร์แบ่งออกเป็นฝ่ายซู่และฝ่ายเฉิง แต่พวกเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฝ่ายเฉิงนั้นสนับสนุนเทียงเจ๋อ และฝ่ายของพ่อก็มีแต่คนหัวเก่าที่ไร้ความสามารถ ไม่นานก็ต้องกำจัดพวกเขาออกไป การปล่อยพวกเขาไปในตอนนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัยจากพ่อและโลกภายนอก ถ้าฉันช่วยคุ้มกันเทียงเจ๋อต่อ ไม่ช้าก็เร็วเทียงเจ๋อก็จะสามารถควบคุมกอริเวอร์ได้อย่างราบรื่น แต่ตอนนี้มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ฉันเหรอ ใช่ และการเลือกของเธอก็มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก และมันยังเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเทียงเจ๋อด้วย ถ้าเธอสนับสนุนเทียงเจ๋อก็ไม่มีอะไรสามารถคุกคามเขาได้อีกต่อไป ในทางกลับกัน ถ้าเธอต้องการอำนาจ นอกจากเธอจะสามารถเข้าร่วมฝ่ายของพ่อได้แล้ว เธอยังมีคุณสมบัติที่จะมีพรรคพวกเป็นของตัวเองอีก โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่อยากเห็นพี่น้องเกลียดกัน และไม่อยากเห็นการต่อสู้ของทายาทคนไหน ฉันก็ไม่อยาก ฉันดูเหมือนคนมีความทะเยอทะยานแบบนั้นเหรอ ถ้าไม่อยากก็อย่าทำในสิ่งที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด หัวหน้าตระกูลช่างกวางสนิทสนมกับพ่อมาก เอ๊ะ ไม่ว่าการแต่งงานกับครอบครัวของเขาจะดีหรือไม่ การที่เธอไปดูตัวตามที่พ่อบอกอย่างเชื่อฟังก็ทำให้คนอื่นคิดว่าเธอมีแนวโน้มที่จะอยู่ฝ่ายพ่ออย่างเลี่ยงไม่ได้ ฉันแค่คิดว่าพ่อกำลังใช้ฉันในการดึงตระกูลช่างกวนมาเป็นพวกเท่านั้น คิดไม่ถึงว่ามันจะส่งผลต่อการต่อสู้ในการแบ่งพรรคแบ่งพวกของกอลิเวอร์ พ่อจงใจงั้นเหรอ ไม่ ไม่ว่าเขาจะคิดยังไงฉันก็ประมาทเกินไปแล้ว ทั้งๆที่ฉันรู้ว่าการกลับมาของฉันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในตระกูลซู่ แต่กลับทำพอให้พ้นๆไปเฉียวๆ เธอไม่ต้องกังวลเกินไป เทียนเจ๋อรู้จักเธอดี ดังนั้นเขาไม่มีทางเข้าใจเธอผิดอยู่แล้ว ที่ฉันบอกเรื่องพวกนี้กับเธอ ก็เพราะอยากให้เธอรู้ว่าทุกการกระทำของเธอมีผลอะไรบ้าง ผลที่เกิดจากการกระทำของฉัน ต่อไปฉันต้องระมัดระวังให้มากขึ้น เรื่องราวเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ผลกระทบอันใหญ่หลวง ต่อไปนี้การกระทำของฉันอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งกอลิเวอร์